เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA MT15 ปี 2018.22 เลยนะครับผมนะ คันนี้เดิมๆเลยลูกค้ามีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะ ชุดสีสวยๆ เป็นสีขาวตัดดำนะ ล้อส้มนะครับผม สวยๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ 155 cc นะ คันนี้ได้ crash bar มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ กับไฟสปอตไลท์ 2 ดวงนะฮะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับลูกค้า คันนี้คือสวยมากๆเลยนะฮะ มีของแต่งมาให้รอบคันนะ มีชิวหน้ากาดหม้อน้ำแต่งนะ โช้คหน้า upside down นะครับผม เจ้าคันนี้ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับลูกค้า เลขไมล์น้อยพอสมควรเลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะ รถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะ ร้านเรา service ให้เป็นที่เรียบร้อยพร้อมขับขี่เลย โซ่สเตอร์สะอาดกริบครับ คันนี้ได้มาเป็นท้ายเดิมนะ ระบบไฟติดครบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ เลขไมล์เจ้าคันนี้ไม่เยอะเลยนะฮะลูกค้า เลขไมล์นะฮะอยู่ที่ 13,000 โลเท่านั้นนะครับผม เรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่านะครับ คันนี้ได้มาเป็นท่อเดิมจากโรงงานเลยนะ สตาร์ทที่เดียวติดครับ เครื่องนุ่มๆเลย ประมาณนี้เลยนะฮะ บิดติดมือสุดๆเลย เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะ รถบ้านพร้อมขับขี่ใช้งานเลย เจ้าคันนี้นะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ หากใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ